สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรมการเก็บผลไม้เฟิร์นนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำได้ทั้งในเกาะและนอกเกาะนะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูกันเลย การเก็บผลไม้เฟิร์นนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากครับ คุณแค่เก็บใบเฟิร์นมาใช้ในการเขย่าต้นเฟิร์นเพื่อให้ผลไม้เฟิร์นมันร่วงลงมานะครับ ซึ่งเจ้าใบเฟิร์นเนี่ยมันมาจากไหนบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เก้าใบนะครับ นี่นะครับ มาจาก การล็อกอินได้แล้วหนึ่ง นะครับ ง่ายๆเลย มาจากคะแนนใช้งาน สามสิบ ได้อีกหนึ่ง นะครับ แล้วก็คะแนนใช้งาน ถึง ห้าร้อย ก็จะได้อีกหนึ่ง ผมยังไม่ถึงนะครับ คะแนนใช้งานคืออะไร กดที่ไปครับ มันคือตรงนี้ไง ไอ้เปิดหอยรายวันนะครับ ภารกิจรายวันนั่นเองนะครับ ถ้าถึง ห้าร้อย เมื่อไหร่ ก็จะได้อีกหนึ่ง นะครับ นี่ก็จะได้อีกหนึ่ง มีแจกฟรีด้วยไปที่ไปซื้อแพ็กเกจครับ อยู่ในหัวข้อนี้เลยครับ ราคาเดียวเนี่ยครับ อันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ มันเขียนว่าขายหมดแล้วแต่ความจริงผมไม่ได้ซื้อนะ มันเขียนว่าฟรี นะครับ คุณกดได้คุณก็จะได้ฟรีวันละหนึ่ง หนึ่งใบเฟิร์น นะครับ นะอ่ะตอนนี้ผมมีสิบเอ็ด นะครับ ผมก็เขย่าสิบเลย นะครับ รวดเดียวนะอ่าก่อนเขย่ามาดูกันนิดนึงนะครับ ว่าเขาให้อะไรเราบ้างนะครับ นี่รางวัลที่หกก็จะมีโอกาสได้หนึ่งในสามรางวัลนี้นะครับรางวัลที่ห้ามีโอกาสได้หนึ่งในสามรางวัลนี้รางวัลที่สี่ นะครับรางวัลที่สามนะครับอยู่อันนี้ รางวัลที่สองนะ และรางวัลใหญ่นะครับรางวัลใหญ่ นะคุณดูเปอร์เซ็นต์นี่อัตราการได้รางวัลเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย นี่ มีโอกาสได้สายฟรีก็มีโอกาสได้ครับถ้าคุณเขย่าแล้วรางวัลใหญ่ร่วงลงมาให้คุณ นะอ่ะมาดูยั่วๆกันแล้วนะครับก็มาเขย่ากันดีกว่า เขย่าสิบครั้ง ตุ้งติงตุ้งติง ได้อะไรบ้างวะเนี่ย อ้าว ได้รางวัลที่สี่รางวัลที่หก รางวัลที่สี่ที่สามเนี่ยดีสุดคือรางวัลที่สาม <laughs> ได้ข้างมา อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะ เพื่อนๆเขย่าได้อะไรกันบ้าง มาชมกันบ้างนะครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เชิญชมผู้สนับสนุนรายการครับ iPhone iPad Notebook พี ซี ที่เพื่อนๆใช้เล่นเกมมดอยู่มีปัญหา iPad แบตบวมแบบนี้สามารถเปลี่ยนแบตใหม่ได้นะครับไม่ต้องซื้อใหม่เพียงติดต่อมาที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการกล้องวงจรปิดที่เห็นหน้าชัดๆแบบนี้ เห็นเลขทะเบียนชัดๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับจานดาวเทียม ประตูรั้วรีโมทต้องการติดตั้งใหม่ หรือซ่อมของเก่าที่ใช้งานไม่ได้ ก็ติดต่อมาได้เช่นกันที่ กิ๊กคอมพิวเตอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ ยินดีให้บริการครับผม